ครับสำหรับจ็อบนี้ผมจะมาสอนวิธีการตัดสิ่งที่ไม่ต้องการในภาพออกนะครับ ขั้นแรกก็เหมือนเดิมครับ Ctrl O แล้วเลือกภาพที่เราต้องการทำขึ้นมา Open ครับ ขยายภาพถ้าภาพมันเล็กนะครับ กด Ctrl แล้วก็บวก สำหรับครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับ Duplicate ภาพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ครับ แล้วก็เครื่องมือที่จะใช้ในครั้งนี้เป็นเจ้าตัวนี้ครับ ตัวที่สามตัวนี้ครับ จะอยู่ตัวนี้ครับ ไม่ได้ครับ ก็ผมจะตัดเรือตรงนี้ออกไปนะครับ คลิกครับ มาเรื่อยๆ คลิกไปเรื่อยๆครับ คลิกให้รอบเรือนะครับ พอมันขึ้นแบบนี้แล้วก็มาที่ Edit ครับ ตัวนี้เลยครับ เอาใหม่นะครับ มาที่ Edit ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้อีกครั้งนะครับ คลิกตรงนี้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ แล้วก็โอเคครับ สังเกตที่เรือนะครับ เรือก็จะหายไป สังเกตง่ายๆเลยครับ โดยการปิดตา ภาพที่เพิ่ง duplicate ขึ้นมานะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เรือหายไป เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกขวา เพื่อลบเส้นตรงนี้ออกไปครับ ก็ Control คลิกครับ แล้วก็ Control แล้วก็ E ครับ เพื่อเป็นการรวมภาพ เมื่อเสร็จแล้วก็เซฟภาพเป็น JPEG เหมือนเดิมครับ Save As แล้วก็เลือก JPEG ครับ แล้วก็กดเซฟ สำหรับจ็อบนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ